พระอาจารย์ชยสาโร สมเถาสุจริตกุล และสยามสมาคม คว้ารางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย นำโดยนายนิกรเดช พลางกูร อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ และนายธกฤษ จรุงวัฒน์ เลขาธิการมูลนิธิไทย ประกาศผลรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูบุคคลและองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีของประเทศไทยในเวทีนานาชาติ โดยปีนี้มีบุคคลและองค์กรที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นอย่างมาก ได้แก่พระพรหมพัชรญาณมุนี ศิลปินแห่งชาติ สมเถาสุจริตกุล และสยามสมาคมเพื่อสาธารณประโยชน์ มนุษยธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรม กีฬา นวัตกรรม จนสามารถสร้างชื่อเสียงแก่คนไทยและประเทศไทย
ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมในนามกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ ร่วมกับมูลนิธิไทยนะครับได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตท่านธฤต จรุงวัฒน์ เลขาธิการมูลนิธิไทยในการมาแถลง รายชื่อผู้ที่จะได้รับรางวัลการทูตสาธารณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยในปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่สามนะครับปีนี้และในทุกปีเนี่ยเราจะมีการประกาศรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลเพียงหนึ่งท่าน ปีนี้เราได้เปิด ให้มีการสมัครแล้วเป็นเวลาสามเดือนและวันนี้ท่านเอกอัครราชทูตก็จะมาประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกอย่างละเอียดนะครับว่าการคัดเลือกนะครับมาอย่างละเอียดมากว่าจะเป็นท่านใดบ้างนะครับเชิญท่านท่านเอกอัครราชทูตครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ในปีนี้มีการ ประกาศให้มีการรับสมัคร ผู้ที่จะ มา เสนอชื่อเพื่อรับรางวัลการทูตสาธารณะมีผู้สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากมากกว่าในสองปีที่ผ่านมานะครับ เราตัดสินว่าจะมี ผู้ที่ได้รับรางวัล จะเป็นหนึ่งรางวัลหรือสองรางวัลหรือสามรางวัลก็ได้ในปีนี้ แล้วในที่สุดเนี่ย จากผู้สมัครมาเป็นจำนวนมากก็มีอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง อนุกรรมการชุดนั้นก็มี ฝ่ายราชการนะครับแล้วก็มีภาคประชาสังคม มีสื่อมวลชน แล้วก็มีผู้แทนภาควิชาการร่วมกันมาช่วยคัดกรอง ผู้ที่สมัครเข้ามาทั้งหมดแล้วก็เสนอชื่อ จำนวนที่น้อยลงเนี่ยให้กับคณะกรรมการมูลนิธิไทยได้พิจารณา คณะกรรมการมูลนิธิไทยได้ตัดสิน นะครับให้มีผู้ที่ได้รับรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามรายด้วยกัน นะครับโดยรายที่หนึ่งคณะกรรมการมูลนิธิไทย ได้เห็นพ้องกันเป็นเอกฉันท์ที่จะถวายรางวัลให้กับ ท่านพระอาจารย์ชยสาโรนะครับ นั่นเป็นรายที่หนึ่งรายที่สองก็คือให้กับ นายสมเถาสุจริตกุล นะครับซึ่งเป็นนักประพันธ์นักเขียน นักเขียนหนังสือนักประพันธ์ดนตรีและบทภาพยนตร์ รายที่สามมอบให้กับสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ได้สาม ผู้รับรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินเมื่อวันซืนที่ผ่านมา ผมขอเรียน นิดหนึ่งนะครับรางวัลอันนี้เป็นรางวัลที่ กระทรวงการต่างประเทศให้ความสำคัญ ก็เป็น เกือบจะเป็นรางวัลเดียวนะครับตั้งแต่มีกระทรวงการต่างประเทศขึ้นมาที่เรามอบให้ในลักษณะนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันกับมูลนิธิไทย มูลนิธิไทยก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ถือกำเนิดมาโดยกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อทำหน้าที่ เขาเรียกว่าการทูตสาธารณะหรือการทำงานเสริมการดำเนินนโยบายต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับโดยมีเป้าหมายในการทำให้คนประชาชนทั่วโลกเนี่ยรู้สึกรู้จักนิยมชมชอบแล้วก็เห็นประเทศไทยได้ชัดและในวงกว้างมากขึ้นครับครับงานมอบรางวัลครั้งนี้นะครับเช่นในปีที่ผ่านผ่านผ่านมาเนี่ย เราก็ตื่นเต้นมากที่กระทรวงการต่างประเทศก็จะคึกคักไปด้วยสื่อมวลชนนะครับ ที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับรางวัลอันนี้เพราะอย่างที่เรียนไว้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศไม่เคย มีรางวัลอะไรเป็นพิเศษเช่นนี้เลย อันที่สองเนี่ย ก็จะมีแฟนคลับครับของผู้ที่ได้รับรางวัลเช่นในปีแรกอย่างคุณหมอเนี่ยก็จะมี ลูกศิษย์คุณหมอที่เป็นอธิบดีเป็นนายแพทย์อาวุโสมากันมากมายในหลายเจเนอเรชันด้วยกันนะครับดอกไม้เต็มไปหมดในวันนั้นซึ่ง ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วนอกนั้นก็จะมี คณะทูตานุทูตที่มาร่วมในงานของเราด้วยกรณีปีที่สองเนี่ยโปรโมโปรเมก็จะมีนักกอล์ฟดังๆที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโปรโมโปรเมเนี่ยแล้วก็กลายเป็นนักกอล์ฟ ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกสืบต่อกันมาเนี่ยก็มา ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณโปรโมโปรเมที่เป็น ต้นแบบให้กับนักกอล์ฟเหล่านั้นเป็นต้นอันนี้เราก็รู้สึกว่าชื่นอกชื่นใจมากเพราะว่า มันเป็นวัตถุประสงค์ของรางวัลจริงๆที่จะมอบให้กับผู้ที่ได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้เป็น แรงบันดาลใจต่อไป ในปีนี้ก็มั่นใจเลยว่าจะมี ผู้คนมาเป็นจำนวนมากเพราะลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ชยสาโร เราเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับมีเป็นจำนวนมากมายนะครับ ในขณะนี้แล้วก็คุณสมเถาเองก็ เป็นที่รู้จักในวงการนักประพันธ์ หนังสือ แล้วก็นักอ่านหนังสือ ตัวยงทั้งหลายนะครับ สยามสมาคมอยู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับคณาจารย์ที่เรียนด้านสังคมศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์มนุษยวิทยาธรรมชาติวิทยา วรรณวรรณกรรมต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า มีสะสมกันมาเป็นจำนวนมากนะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ เราคิดว่าจะต้องเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทางสยามสมาคม ในพระบรมราชูปถัมภ์แน่นอนนะครับก็อย่างที่ท่านอธิบดีได้ เรียนไว้เราจะยินดีอย่างมากถ้าท่านสื่อมวลชนนะครับจะเข้ามาร่วมแสดงความยินดี เพราะว่า คนที่ได้รับอานิสงส์ก็คือพวกเรา ผมอธิบดีและสื่อมวลชนที่เป็นคนไทยเพราะว่าท่านเหล่านั้น ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่มองเห็น และชื่นชมด้วยบทบาทของตัวท่านเองคือท่านทำ แทนเราในหน้าที่เหล่านั้น
ครับก็อย่างที่ท่านท่านทูตได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ กระทรวงแน่นอนนี่เป็นรางวัลแรกและรางวัลเดียวที่เรามีและน่าจะเป็นรางวัลเดียวนั่นแหละครับดังนั้นกระทรวงเนี่ยอยากให้เชิญสื่อมวลชน ผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมแสดงความตื่นเต้นกับเรามาร่วมแสดงความยินดีกับเราในรางวัลอันเป็นทรงเกียรติอันนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ริเริ่มให้มีโครงการอย่างนี้นะฮะซึ่งอย่างที่ท่านทูตบอกมันช่วยทำงานคล้ายๆกับ track ข้างๆคู่ขนานของงาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน track ปกติของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและหวังว่าจะได้พบกับท่านในช่วงต้นเดือน ธันวาคมอย่างที่ท่านได้กล่าวไว้ส่วนวันและเวลาจะรีบ แจ้งให้ทางทางสื่อมวลชนทราบในโอกาสแรกครับ